ในวันที่โลกกำลังเปลี่ยนผ่านอย่างรวดเร็ว ประเทศไทยได้ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของการพัฒนาอาวุธยุทธศาสตร์อย่างแท้จริงกับโครงการลับเครื่องบินรบพัฒนาโดยคนไทย ที่ได้รับการสนับสนุนโดยตรงจากกองทัพไทย สร้างความตื่นตะลึงไปทั่วอาเซียนนี่ไม่ใช่แค่การซื้อเทคโนโลยีจากต่างชาติอีกต่อไปแต่คือการผลิตเครื่องบินรบ Made in Thailand เต็มรูปแบบ จากแนวคิดลับสู่ความจริงที่สัมผัสได้ โปรเจกต์นี้เริ่มจากแนวคิดลับภายในของกลุ่มวิศวกรทหารไทย รวมกับนักวิจัย จากมหาวิทยาลัยชั้นนำเช่น จุฬาลงกรณ์และลาดกระบังพวกเขาร่วมมือกันพัฒนาเครื่องบินรบที่สามารถผสานระบบ AI ระบบขีปนาวุธอัตโนมัติและฟังก์ชันล่องหนสุดล้ำ โดยใช้ทรัพยากรภายในประเทศให้ได้มากที่สุด เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่ไม่แพ้ชาติใดในโลก เครื่องบินรุ่นใหม่นี้มาพร้อมระบบปัญญาประดิษฐ์ขั้นสูง ที่สามารถวิเคราะห์สนามรบแบบเรียลไทม์เชื่อมต่อกับดาวเทียมของไทยเอง และยังมีระบบขับเคลื่อนแบบ Stealth NOISEREDUCTION ทำให้ศัตรูตรวจจับได้ยากมากความเร็วสูงสุดอยู่ที่หมอก 2.5 และสามารถบินระยะไกลถึง 2,000 กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง อาเซียนตะลึงเพื่อนบ้านคิดอย่างไร หลังจากข่าวหลุดออกไปว่าไทยสามารถสร้างเครื่องบินรบของตัวเองได้หลายประเทศในอาเซียน เริ่มแสดงความสนใจอย่างมาก ทั้งในแง่ความร่วมมือทางทหารและความกังวล ด้านยุทธศาสตร์ประเทศอย่างเวียดนาม มาเลเซีย และฟิลิปปินส์กำลังประเมินใหม่ ถึงการเสริมกำลังของตนเอง เพราะไทยอาจกลายเป็นผู้ส่งออกเทคโนโลยีทางทหารในอนาคต ยุทธศาสตร์ใหม่ของไทยในเวทีโลก การพัฒนาเครื่องบินรบด้วยตัวเองทำให้ไทยมีอำนาจต่อรองมากขึ้นในเวทีโลกไทย สามารถร่วมในภารกิจรักษาสันติภาพส่งออกเทคโนโลยี และสร้างพันธมิตรใหม่ๆ กับประเทศมหาอำนาจ โครงการนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องอาวุธแต่คือการวางรากฐานทางยุทธศาสตร์ที่มั่นคงของประเทศ จุดเปลี่ยนประวัติศาสตร์อุตสาหกรรมป้องกันประเทศไทย นี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ที่อาจจารึกในประวัติศาสตร์ การทหารของอาเซียน ไม่ใช่แค่ไทย ที่เปลี่ยนบทบาท จากผู้ซื้อมาเป็นผู้สร้างแต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้ชาติอื่นกล้าคิดกล้าพัฒนาและก้าวข้ามขีดจำกัดในอดีต สรุปความภูมิใจของคนไทยทุกคน โปรเจกต์นี้แสดงให้เห็นว่าเมื่อคนไทย รวมพลังกันไม่ว่าเรื่องไหนก็เป็นไปได้เราไม่ได้ด้อยไปกว่าชาติใดในโลก และนี่คือจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ที่คนไทยจะเป็นเจ้าของเทคโนโลยีที่ปกป้องแผ่นดินด้วยมือของเราเอง หากคุณภูมิใจในสิ่งที่คนไทยสร้างได้ฝากกดไลค์แชร์และติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดเรื่องราวที่จะเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ของไทย อย่าลืมกด subscribe แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ